สุขภาพจิตในยุคข่าวร้าย เราควรติดตามหรือเว้นระยะกันดีนะ สวัสดีครับ ผมหมอแอมครับ ในโลกที่โลกหมุนเร็วและข่าวสารเข้าถึงเราแทบทุกวินาทีผ่านโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในมือเราตลอดทั้งวัน เราอยู่ในสังคมที่ข่าวร้ายกลายเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ความรุนแรง การเมืองเศรษฐกิจ โรคระบาด หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวของคนแปลกหน้า ที่กลายเป็นดราม่าบนหน้าฟีดของโซเชียลมีเดีย บางคนติดตามข่าวด้วยความตั้งใจและรู้เท่าทันโลก แต่สุดท้ายกลับรู้สึกหมดแรง หดหู่ เครียด หรือวิตกกังวลอย่างไร้เหตุผล ทั้งที่เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรง คำถามสำคัญก็คือ เราควรติดตามข่าวสารอย่างไรไม่ให้สุขภาพจิตพัง หรือในบางกรณีเราควรเว้นระยะจากข่าวร้ายไปเลยดีไหม คำตอบคือใช่ครับ แต่ไม่ใช่การตัดขาดไปเลย เพราะการรับรู้ข่าวสารยังจำเป็นต่อการใช้ชีวิตและการตัดสินใจ สิ่งสำคัญก็คือการตั้งขอบเขตให้กับตัวเอง สรุปคือข่าวร้ายไม่ผิดนะครับ แต่ใจเราไม่ควรเจ็บซ้ำ การติดตามข่าวสารเป็นเรื่องที่ดีและจำเป็นหากสิ่งนั้นเริ่มส่งผลกระทบต่อใจของคุณ จนทำให้ใช้ชีวิตยากขึ้น คุณมีสิทธิ์ที่จะถอยออกมา และดูแลจิตใจของตัวเองก่อน ถ้าการเสพข่าวทำให้คุณรู้สึกแย่ นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่นั่นคือสัญญาณว่าคุณควรหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น เสพข่าวอย่างมีสติ เลือกพักอย่างมีคุณภาพ เพราะสุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลยครับ ติดตามสาระดีๆได้ที่เพจสุขภาพดีมีสไตล์ by หมอแอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ